สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมตั้ม วิชญะ จารุจินดานะครับก็มาอยู่ที่ร้านชายคลับนะครับวันนี้ผมพารถของผมเนี่ยนะฮะมาดูแลในเรื่องของการติดฟิล์มป้องกันรอย ซึ่งบอกเลยว่านะครับที่นี่นะฮะเขาโดดเด่นมากในเรื่องของการติดฟิล์มป้องกันรอยรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรอยขีดข่วนนู่นนั่นนี่หรือว่าดูแลรถคุณให้เหมือนใหม่เหมือนออกจากศูนย์ตลอดเวลา อันนี้คือจุดเด่นของที่นี่เลยนะครับและบอกเลยว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยว่าได้นะครับในเรื่องของการติดฟิล์มกันรอยไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะหรือว่าฟิล์มกรองแสง หรือว่าการดูแลรถยนต์ตลอดทั้งคันทั้งภายนอกภายในแม้กระทั่งล้อแม็กก็ดูแลหมดเลย ซึ่งแพ็กเกจที่ผมเลือกในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นแพ็กเกจที่ท็อปที่สุดแล้วของตอนนี้นะครับซึ่งดูแลติดฟิล์มนะฮะป้องกันรอยรถยนต์ ป้องกันรอยล้อแม็กแล้วก็ติดฟิล์มภายในรถยนต์รวมไปถึงฟิล์มกรองแสงด้วย เดี๋ยวจะเอารถทิ้งไว้ ห้า วันด้วยกันนะครับผมกับการให้ทางชายคลับเนี่ยดูแล เดี๋ยวดูซิว่านะครับภายใน ห้า วันนี้เนี่ยหลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนไว้รอชมกันครับ สวัสดีครับผ่านไป
สวัสดีค่ะ
ห้า วันเต็มๆนะครับ
ค่ะ
ห้า วันที่เราสองคนแบบว่าใจจดใจจ่อว่าโอ้โหรถจะออกมาเป็นยังไงตอนนี้ก็อยู่กันที่ชายคลับ
ใช่ค่ะ ชายคลับค่ะ
นะฮะถนนประเสริฐมนูกิจ สามสิบเก้า ตอนนี้เข้ามาภายในของเขาเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะที่นี่ลูกค้าแน่น
ค่ะ โอ้ยใช่
แน่นเอียดคุณออนดูครับมีแม็กลาเรน
ค่ะ รถสวยๆทั้งนั้นเลย
แม็กลาเรนใหม่ล่าสุดก็มาทำนะฮะมีพานาเมล่านะครับมี
ค่ะ ค่ะ
Cayenne มี Taycan นะครับแต่เป็นสีดำเหมือนกับเราด้วยแล้วก็มี
ค่ะ
Audi เรียกได้ว่าโอ้โห
มีรถ
รถที่นี่เพียบเลยนะฮะ
เยอะเข้ามาทำกันแบบว่าลูกค้าแน่นทุกวัน
ใช่ อ่าเดี๋ยวไปดูห้องภายในที่เขาติดฟิล์มกันเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับ
ค่ะ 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 ตอนนี้เราก็เข้ามาห้องด้านในแล้วห้องนี้คือห้องอะไรคะพี่ตั้ม
ครับ จากข้อมูลที่ผมไปถามนะฮะทางเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าห้องนี้คือห้องปลอดฝุ่นภายในนะฮะจะติดแอร์หมดเลยห้องแอร์ห้องนี้เป็นห้องที่เขาใช้ปฏิบัติงานกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ปฏิบัติงานอะไรคะ
ซึ่งเวลาที่เขาติดฟิล์มนะครับงอนก็คือเขาจะไม่ให้รถเนี่ยโดนฝุ่นไม่ให้รถมีฝุ่นเลยเพราะว่าเวลาหน้าฟิล์มลงไปเนี่ยนะนะครับผมฟิล์มทุกอย่างเนี่ยมันจะได้แบบไม่ต้องโดนฝุ่นนี่ข้างหลังนี่ไฮโซไหม
ค่ะ อ๋อ อืม คันนี้
จอห์นวิกจอห์นวิกยังมานะครับคือต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่
โอ้โห ค่ะ
รถคลาสสิกแบบนี้รถญี่ปุ่นรถ
อืม
บี เอ็ม Benz อะไรนะฮะโตโยต้งโตโยต้าลูกค้าที่นี่นะครับเขารับหมดเลยนะครับรถอะไรก็รับนะไม่ใช่ว่าเฉพาะแบบต้องเป็นรถสปอร์ตอย่างเดียวนะครับที่นี่มีหมด
ก็คือว่าง่ายๆไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้รถอะไร
ใช่ ครับ
ก็เอามาติดที่นี่ได้ติดฟิล์มที่นี่ได้
ใช่ ถูกต้อง
นะคะแต่ตอนนี้ลุ้นมากแล้วพี่ตั้ม
อ่า
อยากเห็นรถของเรามาก
ใช่อ่ะงั้นไปดูกันเลยรถเราเป็นยังไงนะครับผม
ค่ะ ค่ะไปงั้นเราเดินไปดูกัน
มา
ว้าว
แรน โอ้โห
สวยมากพี่ตั้ม
คุณผู้ชมถ้า
ค่ะ
คืออยากให้เห็นมากว่าแบบโอ้โหคือเงาเงาวับแบบ
เงามาก
เงาแล้วแบบคือถ้าได้สัมผัสนะครับคือเนื้อมันเนียนมาก
ค่ะ
แล้วนี่ติดหมดเลยนะพวกนี้นะครับติดหมดทุกอย่างนะครับผมฟิล์ม
ค่ะ
นะฮะตรงนี้เป็นฟิล์มกันกันแสงด้วยนะครับผมนะฮะส่วนตรงนี้เป็นฟิล์มกันรอย
ค่ะ อันนี้เป็นเป็นฟิล์มใสกันรอย
ใช่นะครับซึ่งข้อดีดียังไงรู้ไหมคุณดอนก็คือจุดแรกเลยในเรื่องความสวยงามก่อนมันก็จะทำให้รถเราเนี่ยใหม่ตลอดเวลา
คือ ค่ะ ค่ะ มันจะดูเงาเนาะ
แล้วเขารับประกันถึงห้าปี
ค่ะ ว้าว
สมัยนี้ในกรุงเทพนะ รถกระบงรถกระบะขนของขนของเนี่ยนะครับเราไปว่าพี่ๆเขาไม่ได้เขาทำงานกันนะครับแต่บางทีอะไรเห็นเหิน
ค่ะ ค่ะ มันบางทีขับมันมีเศษของเศษหินเศษอะไรกระเด็นกระเด็นค่ะ
ของเขินกระเด็นมานะครับเศษอะไรก็แล้วแต่นะฮะฟิล์มตัวนี้กันรอยนะครับผมแล้วปกป้องสีนะครับให้สีเนี่ยเหมือนใหม่สวยงามตลอดเวลาแล้วไฮไลท์ที่ร้านนี้เขาแตกต่างจากตรงอื่นนะขอโทษทีนี่
อืม ค่ะ ยังไงคะ
ฟิล์ม ฟิล์มกันแม็กนะครับผม
ก็คือติดฟิล์มที่ล้อที่แม็กด้วย
ติดฟิล์มที่ที่แม็กด้วย
โอ้โห
ซึ่งฟิล์มที่แม็กเนี่ยต้องบอกก่อนว่านะฮะแม็กเราเนี่ยนะบางคนเนี่ยเปลี่ยนแม็กมาอย่างชุดนี้นะครับบอกเลยว่าหลายแสน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะบางคนเนี่ยที่เป็นคนเล่นรถนะไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปก็แล้วแต่นะครับผมรถญี่ปุ่นสมัยนี้
อ่า เขาก็จะชอบเปลี่ยนล้อค่ะเปลี่ยน
แม็กก็เป็นแสน ดังนั้นหลายคนแบบไม่ได้ดูแลกันนะไปโดนหินเหินกระเด็นเป็นรอยได้เห็นแล้วถ้าเป็นลม
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้นี่ติดฟิล์ม
แต่ที่นี่เขาก็รับติดฟิล์ม
ติดฟิล์มแบบ
ที่แม็กที่ล้อ
นี่แม็กที่ล้อแบบโอ้โหสุดยอดเลยใช่เงาวิบเลยนะครับผมแล้วนะฮะ
เงามากค่ะเงาวิบเลยค่ะ ค่ะ
ฟิล์มกรองแสงเขาก็มีนะครับอย่าง Taycan เนี่ยเป็นรถที่กระจกค่อนข้างเยอะมากนะครับผมกับคุณออนก็กลัวจะร้อนเขาก็จะติดฟิล์มให้ด้วยนะฮะข้างๆเนี่ยเป็นแปดสิบข้างหน้าเนี่ยหกสิบข้างบนนี่ก็ติดฟิล์มนะข้างบนเนี่ยเป็นกระจกใสนะครับนะฮะติดทั้งหมดแปดสิบเลยเรียกได้ว่าโอ้โหสวยงามมากนะครับนี่คือแบบ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือ เราติดฟิล์มใสกันรอยรอบรอบคันแล้วเราก็ติดฟิล์มกรองแสงที่นี่ด้วยค่ะ
ใช่ ถูกต้องเงาวิบเลยแล้วก็ทีเด็ดอยู่ภายในครับผมยังเป็นแพ็กเกจชุดใหญ่นะไฟกระพริบเหมือนที่ผมบอกนะครับผม
ค่ะ
นี่นะฮะทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างภายในเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องบอกก่อนเลยว่านะฮะที่นี่เนี่ยเขามีบริการนะครับพ่นเคลือบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับประตูโค้งประตูข้างทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยนะครับพ่นเคลือบอย่างแรกคือปกป้องสีนะครับแล้วทำให้ผิวสัมผัสนุ่มขึ้นแล้วก็ป้องกันรอยนะฮะป้องกันพวกนะฮะหยดน้ำเครื่องสำอางนู่นนั่นนี่อะไรของคุณผู้หญิงนะครับทำให้ละการใช้งานของเราในชีวิตประจำวันเนี่ยช่วยได้ดีขึ้นมากๆนะครับผมเนี่ยอันนี้คือเขาจะพ่นทุกอย่างหมดเลยนะฮะที่เป็นหนังแล้วก็ความเจ๋งคือนะครับพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับพวกนี้นะครับสวิตช์เอยนะฮะหน้าจอทุกอย่างทั้งหมดนะครับผมนะครับ
ก็คือติดติดฟิล์มติดฟิล์มด้วย
ติดฟิล์มนะฮะติดฟิล์มเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเรียกว่าแบบบางคนเนี่ยตรงอย่างอย่าง
นะคะ
Taycan เนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับผมจะเป็นหน้าจอสัมผัสหมดนะครับผมดังนั้นเนี่ยรอยขีดข่วนเกิดขึ้นง่ายพวกนี้ภายในเนี่ยเขา wrap ให้หมดเลยแต่ถ้ารถคุณผู้ชมนะครับเป็นรถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นก็แล้วแต่นะส่วนใหญ่สมัยนี้เขาจะใช้ลายแบบพวกลายไม้เป็น no black ซึ่งเป็นลายเงาๆเนอะแล้วเกิดรอยเยอะได้ง่ายมากตัวฟิล์มตัวนี้ก็จะปกป้องนะครับทำให้เราเวลาเอานิ้วเนื้อไปแตะเนี่ยสังเกตนะครับเอานิ้วไปแตะเนี่ยมันไม่เกิดรอย
ก็จะไม่เป็นรอยค่ะ
เนี่ยเลยคือความเจ๋งของฟิล์มแบบนี้คือดีมากๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าครบวงจรเลยครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วเรียบร้อยนะฮะรีวิวไปแล้วเรียบร้อย
ดีมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องบอกเลยว่าผมประทับใจมากประทับใจไหมครับ
ประทับใจมากค่ะ
ประทับใจมากตอนวันแรกเนี่ยที่เรารับรถออกมาเนี่ยเราก็ประทับใจสุดๆแล้วนะตอนเห็นรถแต่พอมาได้การติดฟิล์มแบบนี้มันเหมือน
ค่ะ ค่ะ มันเหมือน
เวลาทุกครั้งที่เรามองรถตัวเองอ่ะเหมือนเราเออใหม่ตลอดเวลาเหมือนเราออกจากศูนย์ตลอดเวลา
มันใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละคือคอนเซปต์ของจุดนี้แล้วเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยบางทีต้องขับรถตามนะฮะรถที่อาจจะมีเศษหินเศษอะไรเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มาโดนเราหรอกแต่เราป้องกันตัวเองไว้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสีรถเราจะโดยเฉพาะคนที่ขับแบบพวกสีขาวหรือสีแดงหรือบางคนขับสีดำเนี่ยนะฮะสีมันจะเป็นรอยหรือเป็นความหมองอะไรพวกนี้ง่ายแต่ถ้าคุณติดฟิล์มแบบนี้นะครับผมนะบอกเลยนะความหมองไม่มาหาคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ มันจะดูเงาตลอดเวลาค่ะ
รอยไม่มาแน่นอนแล้วก็การใช้งานภายในอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นการพ่นเคลือบเบาะหรือว่าการติดฟิล์มนะฮะป้องกันรอยต่างๆภายในรถยนต์นะฮะซึ่งจะช่วยให้เราใช้งานได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วหลายคนดูบอกโหที่นี่ตายแล้วแพงแน่เลยนะครับบอกก่อนเลยนะฮะแพ็กเกจเริ่มต้นแค่
ค่ะ ค่ะ แพงแน่เลยพี่ตั้มค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ชายคลับถนนประเสริฐมนูกิจสามสิบเก้านะครับผม
หนึ่งหมื่นบาท ค่ะ
search Facebook ได้เลยเดี๋ยวปักชื่อ
ค่ะ
Facebook ไว้ให้แล้วก็ใคร
ค่ะ
search Facebook ไม่เป็นพิมพ์เข้ามาถามโทรเข้ามาสอบถามก็ได้เดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้แล้วก็ขึ้นเบอร์โทรศัพท์อยู่อย่างด้านล่างให้นะครับรับรองลูกค้า
โทรสอบถามก็ได้ ค่ะ ค่ะ ก็คือเข้ามาทำได้หมดเลยทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยนะคะ
ใช่ ถูกต้องนะครับดูแลหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรป
ครับ ครับรถสปอร์ตได้หมดเลยนะฮะรถคลาสสิกที่นี่เขาก็ดูแลให้เรียกได้ว่าครบวงจรเลยนะครับและดูแลอย่างดีเลย
ได้หมด รถสปอร์ตค่ะ ค่ะ ก็คือใครที่ซื้อรถใหม่หรือว่า เอ่อเป็นรถที่ตัวเองใช้งานอยู่แล้วเป็นคนรักรถอะอยากจะติดฟิล์มกันรอยอะแล้วแบบดูเงาตลอดเวลาแนะนำที่นี่เลยนะคะ
ครับ อืม ใช่ อืม ครับผมนะฮะรับรองนะยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณชายคลับนะครับผมไว้ด้วยนะฮะทีมงานน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็พี่เอ็มเจ้าของเนี่ยดูแลนะฮะรถของเราและรถของคุณอย่างดีนะครับวันนี้
ใช่ ที่นี่บริการดีมากดูแลดีมากพี่ตั้มค่ะ
ใช่ สุดยอดเลยนะฮะอ่ะลากันไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ